ฮัลโหลไปกันเถอะ มึงเอานั้นมานะ มาอ๋อบล็อกไม้
ไม่มีเลย
อ้าวมึงไม่มีอ่ะ ที่ตัวมึงไม่มีอ่ะ
ใช่ไหมทำฉาแดงปะ
ฮะ มันเขียนว่าแผ่นไม้มันเขียนว่าแผ่นไม้
ไม้อะไร แผ่นไม้ อิฐ แผ่นไม้อาร์เบอร์อะไรเนี่ยนะ
ว่าแบบนี้สวยกว่า ยังไงแบบนี้ก็ต้องสวยกว่า
ไม่ใช่ให้กูใช้ไม้เลยนะ
ใช้ไม้แปรรูปในการวางข้างใน
เนี่ย
ก็วางวงในมึงไม่เคยสร้างบ้านใน minecraft หรอ
เนี่ย
เนี่ยก็สร้างนี้ไม่ใช่ตรงนั้น
เนี่ย
เนี่ยบนหลังคาสร้างหลังคาเนี่ย
เออ เอาคนละสี
อืมทำไมคนละสีอ่ะ
ดูดิ
อ่ะป้าบอก เอาไปไป หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ บ้านโคตรใหญ่ ถึงแค่บล็อกสิบพอถึงแค่บล็อกสิบพอ
กูไม่ได้นับป่ะ
เนี่ยก็บล็อกสิบก็คือเสาไง
เออพอดีอะไรกัน
ไม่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 ช่องนี้ไม่เอา
แล้วแถบเป็นยาวจังวะ
ก็มันยังไม่ก็มันสิก็มันยี่สิบบล็อกนะ หนึ่ง ต้องตัดต้นไม้ทิ้งแล้วปลูกใหม่
ต้องตัดต้นไม้ทิ้งแล้วปลูก
บล็อกนี้ ช่องนี้เหรอ ใช่ไหมใช่
ใช่
ไม่ใช่สัส
ไม่ใช่
โหผิดบล็อก สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
ดอกไม้คนละสี ไม่มีไม้แบบนี้หรอมึงใช้ไม้อะไรครับ
ไม้กิ่งเล็กๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย กูขุดต้นไม้อยู่เนี่ย ทำไมบ้านเราเป็นอย่างนั้นวะ เอากูทิ้งไปมึงอะเนี่ย
ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนของเต็มตัวมาเลย
ให้กูลืมบอกไอ้สัส
ไม่ลืมบอก เนาะ
ข้างหลังกันต่อได้แต่ฝั่งนี้อย่าเพิ่งต่อ
ข้างหลังต่อได้แต่ฝั่งนี้ยังไม่ต่อ
เอาออกเอาออก ระวัง
ได้แค่นะ
ต่อข้างหลังต่อได้เลย
ข้างหลังต่อแล้ว
เว้นช่องนี้ไว้ช่องหนึ่ง
ห้องนี้ไม่ต้อง
เว้นช่องตรงนี้ไว้ ไม้ป่าดงดิบไม่มีว่ะ
มันดิบไม่มีว่ะ
บ้านหมดยังวะ
ได้หมด
เราต้องไปขุดไม้ป่าดงดิบนะ เนี่ยมีชุดก่อในบ้านเนี่ยชุดก่อโซ่
มีชุดก่อนในบ้าน กางเกงกูมีแล้วอ่ะกางเกงเล็กอ่ะ
ไม้แล้วหมดว่ะ
ไม้แล้วหมด
พ่อค้าขายแล้ววะ โอ้ขาย ผงหินเรืองแสง ก้อนทรายสีเขียวอ่ะ ซื้ออะไรนะ
นี่แหละ
ก้อนทรายสีเขียว
มักหมดแล้ว
อืม ใช่บล็อกกูก็หมดเหมือนกัน นี่เอามึงเอาไปคราฟเลยเนี่ย
มึงเอาไปครับเอง เอาคนละสี่
เนี่ย สีเนี่ย เอาไป
เดี๋ยวนะ
ก็มีแค่เนี้ยให้กูเอา
กูรู้แล้ว กูวางสีพิษหมดเลย
ใช่เหรอ
เออ
เที่ยจริง ฮ่าฮ่า อัปรี ไม้แล้วหมดอ่ะ
ไม้แล้วหมด
ขอเวลาไปตัดไม้แป๊บนึง ได้เวลาไปแล้ว งั้นดิบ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 เรือดิบเรือโชว์ไปหนึ่งที ดิบดิบเรือดิบเรือดิบเรือโชว์ไปหนึ่งที แม่งดาวกูเหลือศูนย์เนี่ยกูห้ามตายเนี่ย ชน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  แหมดิบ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 โอ้โหโคตรเท่ โคตรจ้าบเลยพี่ชาย รอช่อง ติดคือนะติดคือนะ แซงละแซงละ หมุน ลองไปดิ
เจมอยู่ไหน
มึงมึงติดคือไอ้สัตว์
จะคือกูมานี่แหละ
ไหน มึงยังติดคืออยู่เลยเนี่ย
กูหลุดแน่เลย
ไปไหนมึงเดินกลับทางเดินทำไม
ทางเดิมเนี่ยกูอยู่ข้างล่างตรงนี้
เนี่ยมึงว่ายน้ำกลับทางเดิมเนี่ย ห้าวหลุดเรียบร้อยฮะ รอตอนเพื่อนผมเข้ามาแล้ว โอเคเพื่อนผมมาละ โอ้ยติด อ้าวมึงติดคืออีกแล้วเหรอแล้วฝนตกแล้ว แหมฝนตกฝนตก รีบโชว์ไปหนึ่งที มันก็ยังติดคือเหมือนเดิม ฟักดิบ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  เอ้ยจะก่อแกะเต็มเลย ไหนตัวดิกูกูเดินมาเกาะแล้วเนี่ย มันใช่ป่าลงดิบเหรอ อะไร มาไปไหนอะ ไม่เห็น ก็อยู่ใกล้ๆมันเฉย บ้าบอ อ้าวไอสัตว์ใครตีเรือกู อ๋อไม่มีใครตีครับ ฟ้าผ่าเรือกูเอ้า ฟ้าผ่า มึงกูเจอฟ้าผ่า แล้วเรือมึงอ่ะ มึงไม่ใช่ของราคาถูกนะเว้ย ปล่อยแม่ง ปล่อยแม่มันเถอะ มันแนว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  โอ้ย ไปไปไปป่าดงดิบป่าดงดิบอยู่ไหน ป่าดงดิบฉันรอเธออยู่ วิ่ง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  ฉันมาแล้วโอ้ยโอ้ยอยู่ๆฟ้า มีคนตายโหง ยังไม่ตายอ่ะ quick scope โดดฟุบเป็นไงเท่ปะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูฆ่ามันเองไว้กูต้องการเวล ไม่เป็นหลักประกันชีวิต
แก้มกูเจอตัวไอ้ที่เป็นลูกบอลอ่ะ
โอ้ ลูกบอลบอลเพลิง บอลเพลิงปะ
กูตีเชียร์ตายได้มันฝรั่งมาสองอัน
เนี่ยนะ กูว่าเจอเหมือนกันเนี่ยบอลเพลิงไง โอ้โหมันตกลงมาไม่เจ็บนี่หว่า ตัวแก้ทางกูเลยนี่หว่า มาแล้วมาแล้วกูยังไม่เวลหนึ่งเลย เฮ้ยก็มึงเอามึงมี
เราต้องไป
มึงมีชุดเกราะไหมเนี่ย
ฮะ
มึงมีชุดเกราะบ้างไหม
อืม มีแค่เนี้ย
แป๊บ
เสื้อแตกแล้วด้วย
แป๊บของกูมันหมุนหาไม่รู้เลย เก้าเดบเด อ่าเดี๋ยวกูให้กูเอาให้เอาไป น่ะที่กูทิ้งอ่ะ กางเกงไหมไหมอ่ะไป เอาเอาเอารองเท้าไปด้วยไปเผื่อ
ข้าวเวนชาตินะ
มึงก็เอาไปเผื่อ กูจะตีตบจากไอ้นั่นมันตบดอกมา ไปไหนป่าดงดิบอ่ะ ป่าดงป่าดง ป่าดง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  ป่าดงดิบ เร็ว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  เร็ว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  มืดแล้วมืดแล้ว โอ้ยอยู่ๆก็สว่างอยู่ก็มืดไปหามันเนี่ย ตาเดียวตาเดียว โอเคเวลหนึ่งพอดี ตบตาเดียวได้เวลหนึ่งเลย เราก็ยังตามหาป่าดงดิบเหมือนเดิม โอ้โหนี่มันที่ปั๊มเวลชัดๆขอขอขอหน่อยขอหน่อย โอ้ยอย่าตีกูนะ ฮันจะเวรินัสนอน เฮ้ยแมงมุม แกะตายเลย หาป่าดงดิบไม่เจอ ทัสลาย มืดตรงมันมืดอีกแล้วเนี่ย วนกลับมาที่เดิมเหรอ
อืมที่ไหนวะ
ต้องการป่าดงดิบ ดิบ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  ในสมาธิเยสโน ปักคอตแม่ง มืด อ่าโนมาสักมา มึงจะวนทำไมวะ ไม่เดินวนทำไม
มันเจ้าถอยตรงนู้นน่ะ
ป่าดงดีป่าดงดี อ่ะโนมาสักมา
กดที่ปั๊มเวล
ไม่ต้องการขนาดนั้น ต้องการป่าดงดีมากกว่า อืมแดกแตงโม